เสียงมาเลยแล้วก็ให้มาเห็นแล้ว
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะพี่แพร
จ้า
จ้า
เจ๊ละอองเหรอคะแล้วก็
ค่ะ
ตัวเลขเปลี่ยนนะคะแล้วก็รีบหาซื้อเลย
อ๋อ
เพราะว่าปู่มาให้แพรแล้วตัวเลขเปลี่ยนข้างบนนี้จะเป็น145จ้าสดๆร้อนๆเลย
จ้าข้างบน145เนาะ
145เลยตรงๆเลยตรงๆแล้วข้างล่างยังย้ำว่าเป็น49ตัวเดิม
อ๋อล่าง49บน145เนาะ
ข้างบนเปลี่ยนตัวเลขเป็น145โดยที่ว่าไม่มีใครมีเหมือนแพรจ้ะ
อ๋อค่ะ
จ้าก็คือ จะอธิบายไปแบบไหนก็คือ ปู่ให้แพรก็คือ145จ้ะ
ค่ะ ปู่มาให้เมื่อคืนบอกพี่
สดๆร้อนๆเมื่อก็แพรไหว้เสร็จ ก็ไหว้เสร็จใช่ไหมคะพอไหว้เสร็จก็ บอกว่าไม่มีคนถูกแล้วมันจะออก145ให้รีบหาซื้อรางวัลที่หนึ่งเลย
อ๋อ จ้าพี่
ให้รีบหาซื้อรางวัลที่หนึ่งเลยคือ145
อ๋อจ้า
ปู่ย้ำแบบนั้นเลยรางวัลที่หนึ่งก็คือ145
อ๋อค่ะพี่
นั่นแหละ ก็แบบนั้นนะคะ ก็ข้างล่างก็คือ49จ้ะ
ล่าง49บน145เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ตัวเลขที่ให้
อ๋อ
ก็คือ145ข้างล่าง49จ้ะ
ค่ะแล้วไอ้589กับ586คือตัดทิ้งไปใช่ไหมคะพี่
พี่ไม่เอาแพรไม่เอาแพรไม่เอาก็คือปู่มาย้ำอีกทีก็คือจะ145จ้ะ
อ๋อ จ้า อ๋อค่ะพี่
ปู่มาย้ำแพรนี่ก็คือ145ตัวเดียวเลย
โอ้145ตัวเดียวเนาะ
แล้วก็แพรก็คงจะถูกเยอะจ้ะถ้าเกิดมีบุญวาสนาต่อกันก็คง FC ของช่องละอองก็คงจะถูกจ้ะถ้าใครเห็นคลิปนี้จ้ะ
ค่ะพี่
จ้ะก็เอาตามนี้เนาะ
จ้าเดี๋ยวแอดจะรีบลงให้
ก็เพิ่ง
FC ได้ดูค่ะไม่รู้จะทันบ่เนี่ย
ค่ะ ก็ถ้าใครได้เห็นก็คงจะมีบุญนะจ๊ะก็คือท่านให้แพรก็คือ145แล้วก็ข้างล่างก็คือ49ก็ไม่เปลี่ยนแต่6กับ9ก็อย่าทิ้งนะคะ6กับ9ก็ตัวเดียวกันค่ะ
อ๋อ ค่ะพี่
นั่นแหละ เจ๊ละออง
อ๋อ จ้า
ตอนนี้แพรพูดก็คือมันก็ขนลุกอยู่แต่ว่าก็ไม่ ก็ใครชอบก็ตามนะคะ
อ๋อค่ะพี่
แต่145แพรยืนยันได้
อ๋อ
กระซิบเลยกระซิบแบบ145แล้วตัวอื่นไม่มีตอนแรกแพรไปมั่นใจตัวนั้นแต่ทีนี้พอมาได้ยินก็ไม่เคยบอก3ตัวเนาะก็เคยแต่บอก2ตัวจ้ะ
ค่ะ
ไม่เคยบอกสามตัวแบบสามตัวเนี่ยจะไม่เคยบอก แล้วทีนี้ก็จะเขียนให้ก็คือจะสองตัวมาตลอดเลยแต่ก็จะถูกสองตัวสองตัวมาตลอด แต่ทีนี้ ที่589แล้วก็586อ่ะแพรคิดเอาเองก็แล้วแต่ไม่ได้เดี๋ยวไปขัดโชคลาภคนที่ว่าซื้อ
อืม
แต่ทีนี้น่ะ ท่านแพรได้ยินจริงๆ คือ145
อ๋อค่ะ
สดสดร้อนๆเลยตอนเนี้ยตอน ก็แพรก็ต้องนั่งนั่งไม่มีอะไรมากวนสมาธิ แล้วก็ กระซิบใส่หูก็บอก145รางวัลที่หนึ่ง
อ๋อคือกระซิบตอนเช้าใช่ไหมคะพี่หรือว่าเมื่อคืนคะ
ได้ยินเลยได้ยินแพรก็ได้ยินได้ยินได้ยินสดสดร้อนๆเลยก็คือ 145อันนี้แพรใจดีมากนะ
อ๋อ
ถึงได้ให้จ้ะ
ค่ะพี่
โดยไม่ได้จ้ะ ก็คืออยากให้ถูก อยากให้ถูกด้วยกันจ้ะก็คนที่ซื้อไป อะไรนั่นน่ะ มันไม่ได้แล้ว อันนี้แพรมั่นใจแต่145นี่เต็มร้อย
อ๋อ
คือแพรจะ ซื้อแล้วก็
มั่นใจ มั่นใจใช่ไหมคะพี่แพรอ๋อมั่นใจเนาะ
มั่นใจเลยมั่นใจเลย เหมือนแพรมั่นใจไปลง45นั่นน่ะ มั่นใจเลยถึงได้ตั้งใจแบบนี้ไม่ได้พูดแบบอันนี้นะ
อ๋อค่ะ
มั่นใจมากที่สุดแล้วก็เดี๋ยวพอพูดกับไอ้เจ๊ละอองเสร็จก็แพรก็จะ ไหว้อีก ก็คือปู่ให้แล้ว โดยที่ ก็ลองดู4 โมงเนาะเจ๊ละออง
ค่ะพี่เดี๋ยว
นั่นแหละ ก็พูดอะไร ไปต่อไม่ได้ค่ะ ก็คือมีแค่นี้จ้ะ จะถาม
อ๋อ
แพรซ้ำก็คือมีเป็นแบบนั้นมา จริงๆแพรได้ยินจริงๆ
อุ้ยไม่รู้ใครโทรเข้านะ กำลังอัดเสียงมีคนโทรเข้าพี่แพร
ไม่จะลงไหมคะ หรือว่ายังไง
ลงค่ะลงค่ะพอดีเมื่อกี้มีสาย
จะลงเลยลงเลย5:30แล้ว ลงเลย แล้วก็ยืนยันเลย
อ๋อ
แพรยืนยันงวดนี้ข้างบน เลขรัฐบาลไทยตัว
ค่ะ
ไอเปลี่ยนแล้วก็คือ145จัดไปเลย ข้างล่างไม่เปลี่ยน
จ้า
ก็คือแต่ว่าเปลี่ยนก็คือ6กับ9ตัวเดียวกัน
อ๋อ ค่ะพี่
ก็คือ49กับ46 6กับ9ตัวเดียวกัน
อืม
แต่ตัวที่ท่านให้แพรเขียนให้ตรงๆก็คือ49
ค่ะ
แต่มากระซิบเมื่อ วันนี้แหละ วันนี้แหละ วันกลางวันนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
145ตัวเดียว145ตัวเดียว
ค่ะพี่
เจ๊ละอองจัดเลยจัดเลย
โอ้ยขนลุกเลยพี่แพร
จัดเลยก็คือจัดเลย
จ้าจ้าเดี๋ยวจะรีบจัดค่ะพี่
ค่ะ เนาะแค่นี้เนาะ
จ้า ค่ะขอบคุณพี่แพรมากนะคะที่แบ่งปันนะคะ
ได้โชคกันแล้ววันนี้เจ๊ละออง
ค่ะ
เชื่อแพ้แล้วก็ตัดเล่นสองตัวด้วย ข้างบนน่ะ
จ้าสาธุค่ะพี่
โอ้ไม่ต้องไปเสียเงินกันเยอะ นั่นแหละ
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย
ค่ะค่ะเดี๋ยวแอดจะรีบลงให้ FC ดูนะคะพี่จ้าเดี๋ยวตัดต่อจ้า
จ้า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 เดี๋ยวต้องมีคนจัด เพราะว่าเลขมันจะไม่เหมือนใครแล้วก็ แพรเป็นคนที่ ยกโป้ให้เลย มั่นใจในตัวเองมาก
อ๋อ ค่ะ
เนาะแค่นี้เนาะ
ค่ะพี่ขอบพระคุณมากค่ะ
แล้วก็ขอให้ถูกเลยวันนี้ยกช่องเลย ถ้าใครเข้ามาดูในคลิปนี้น่ะ
จ้า
ถ้าเห็นจะถูกเลย
ค่ะพี่สาธุค่ะ
โอ้ยถูกแล้ว ถูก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 
จ้าแอดก็จัด49ไว้เยอะแล้วค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะเมื่อกี้พี่แพรก็โทรมาย้ำ ตัวเลขเพิ่มอีกสำหรับ3ตัวบนนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้อยู่ดีๆนะคะท่านผู้ชมพี่แพรก็ได้ยินเสียง ปู่มากระซิบบอกข้างหูนะคะ ว่า3ตัวบนคือ145นะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่ามาเร็วมากค่ะท่านผู้ชมคะ มาใหม่สดๆร้อนๆนะคะท่านผู้ชมเพิ่งเพิ่มมาใหม่ในวันนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมรีบหาซื้อไว้เลยนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อตะกี้นะคะท่านผู้ชมคะแอดจะรีบลงคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะพี่แพรก็ มั่นใจมากนะคะว่า ตัวเลข ที่มาใหม่ตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะท่านผู้ชมคะ ด่วนเลยค่ะท่านผู้ชมรีบจัดเลยนะคะ เพราะว่าก็เพิ่งได้มานะคะท่านผู้ชมคะ พี่แพรบอกว่าให้ตัดเล่นด้วยนะคะเมื่อเช้าแอดก็ได้ทักไลน์ไปถามเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงเช้าตัวเลขก็ยังไม่ เพิ่มมานะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าปู่เพิ่งกระซิบมาบอกช่วงสายๆนะคะท่านผู้ชม ช่วงสายๆปู่ก็มากระซิบบอกพี่แพรนะคะแล้วก็พี่แพรก็โทรมาย้ำตัวเลขให้กับแอดนะคะท่านผู้ชมได้ นำลงคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ รีบจัดเลยนะคะท่านผู้ชมคะถ้าชอบนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม แอดก็หวังว่าตัวเลขของปู่จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะขายโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ